เขาบอกว่า พูดเลยคนลุกเลยเขาบอกว่า เลขมันออกแล้วเขาบอกเลขออกแล้วเขาเขียนเขาดึงมันใส่กระดาษมาเขาให้683เขาบอกเลขตัวนี้มันออกเลขตัวหน้านะเขาเขียนมาให้เขาบอกเลข
จ้ะ
อืม
นี้มันออกหน้าเลขออกแล้วทีนี้ก็74745เขาขึ้นไปเขาบอกว่าไปดูในธงเขาบอกไปดูซิเลขในธงนั่นแหละเลขในธงมันถูกบอกแต่ธงนี้มันอยู่บ้านภูคุมแสน
ก็มาตามความฝันของพี่แนงนะคะโอ้
ให้ไปดู
จะล่มนะคะท่านผู้ชมนะคะ
หินเยอะ
เห็นเยอะมากเลยนะคะ
ตรงนี้หินเยอะ
มาตาม นะคะพี่แนงฝันแม่นนะคะ5093ทะเบียนรถนะคะก็ตัดเล่นเอานะคะก็
เดี๋ยวเรามาไป5093งี้บ่ใช่ไหม
5093ทะเบียนรถแล้วก็พี่แนงให้ข้างบนก็7540
เป็นรถ 7540
ค่ะก็ตัดเล่นเอาพี่
กัน
แนงก็ยังพูดอยู่นะว่าให้ตัดเล่นเอา
ว่าให้ตัด ครับว่าให้ตัดเอาเพราะว่าฝัน งวดก่อนพูดถึงเรื่องความฝันมันฝันอยู่แต่เรื่องเดิมๆก็จะตีมา ก็ตีเป็นเลขหลวงปู่สวงแต่ว่าถ้าตีเป็นเขมรเรานะเราเอากระแพกระจรตะฉุกไว้กันนดักทองเอาไว้
จ้ะ
จ้าใช่
จ้ะ
ก็หาเหยก็กาวกับบานก็ได้ปรำก็
ค่ะ
ไอ้แพนนะ
จ้า
ก็กาวแล้วก็ดักนั่นตะฉุกไปดักใส่ถุงให้
จ้า
ก็กลมในถุงก็ศูนย์
ศูนย์
ก็แต่ว่าตีเป็น 40
จ้าฝันว่า หลวงปู่
หลวงปู่โกบขี้เถ้า
เอาขี้เถ้า ใส่
ห่อใบบัวแล้วก็ใส่ถุง
ห่อใบบัวแล้วก็ใส่ถุงให้
ให้
ค่ะ
ก็มาตีก็เรื่องมันไอ้นั้นเราก็ตีผมก็ตีเป็น40 04อะไรเงี้ยตีเป็นอย่างเงี้ยก็ตีเป็น40แล้วก็ตีเป็น7
ค่ะ
740ไม่7ก็540อะไรเงี้ยตี
จ้ะ
จ้ะ
ให้สี่ตัวเลยเนาะตอนแรกเนาะ
ครับ ครับ
7540
ครับ
แล้วก็มาฝันอีกว่าขับรถ
มาฝัน ครับขับรถเอ็นฟิวว่าขับรถเอ็นฟิวทะเบียนเขาก็
5093
5093
ค่ะ
ทะเบียนรถเขาก็ฝันก็
ค่ะก็มี FC ถูกกับพี่อยู่
ครับ ก็ฝัน ไปกินข้าวกับบ้านนาซุมก็ว่ากินข้าวก็เผาศพอีก4ศพว่าก็ว่ามีศูนย์ก็ยังว่ามี
จ้ะ
<laughs> ก็ถึงมั่นใจว่า4004ไม่04ก็05 06แต่06ไม่เอาว่าเอามันมี7กับ5ก็ต้องตีว่าลากมาว่าตอนนั้นว่าให้ตัดเอาเพราะถ้าเขียนไป มี740กับ540ก็ว่าให้ตัดเอาไอ้3ตัวนี้ให้ตัดกลับมากลับมากลับ
ค่ะ จ้ะ
ตัดเล่นเอาเนาะ
ไปกลับมาตัดเล่นเอา 2ตัว
ค่ะก็ได้ทั้งสามตัวโต๊ดเนาะแล้วก็สองตัวบนสองตัวล่างหมดเลย
ครับ ครับ ครับงวดที่ผ่านมาก็ฝันก็ได้อยู่
ค่ะ มาตาม
งวดนี้ก็ฝันแล้วเนาะพี่
ก็เขียนไม่ว่าเขาเขียนเอาไว้เขาเขียน5 5 0 9 9 9 5 0ก็เขียนเอาไว้
อืม
ก็เขียนไว้แต่ไม่ได้ซื้องวดที่ผ่านมาก็ไม่ซื้อหวย
ค่ะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็เครียดเขา
จ้ะ <laughs> เครียดขายหวยไม่ออก
ขายไม่ออกก็ดี
ขายลอตเตอรี่ไม่ได้
อะไรเออเออ
ที่มันเหลือแล้วก็เหลือไอ้ตัวถูกด้วย
จ้ะโอ
อืมเหลือตัวถูก
นั่นแหละ
้ตัว
ด้วยอืม
ใช่ก็เหลือคนอื่นก็ขาย07หมด นี่ไปดึงให้ใครใครไม่เอา07 ดึงให้ลูกค้า3-4เจ้าชุด3ใบอยู่2ชุดชุดไอ เลขใบมันอยู่3ใบ
จ้ะ
ก็ดึงให้ใครก็บอกว่าไม่ออกล็อก07มันเพิ่งออก70ไอ57วันนั้นก็บอกไม่ออกล็อก70 07อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ดึง 07ให้เขาไม่เอาก็แปะขายจนถึงบ่ายสองบ่ายสองครึ่ง
อืม
ก็ไป ที่โบเชตก็ตามีตา ตานี่ไงเลขถูก
เหลือกี่ใบคะ เหลือกี่ใบคะ
เหลืออยู่เยอะอยู่เหลืออยู่50-60ใบมั้งประมาณนี้แหละ
ตัวที่ถูกนะคะ
ตัวที่ถูกเหลืออยู่ทั้งหมดมัน9ใบ
อืม 07
อ๋อ ก็ได้พี่แนงหมดเลย
07ได้ ครับ07ก็ให้ตาเพราะว่าตัวเองก็อยากจะขาย07ด้วยเพราะว่า07มันเหลือกว่าเหลือเยอะกว่าเพื่อน
ค่ะ
เนี่ย
ก็อยากจะขายให้มันออกมั่ง 07ดึงให้ใครใครไม่เอาก็เหมือนว่ามันเป็นโชคของเราเนาะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
จ้ะ เป็นโชคของ
ก็ได้มา9ใบ
อืม 9ใบเนาะ
อืม
ครับ9ใบก็ของเขาอีก
ค่ะ จ้ะกับความฝันด้วยเนาะพี่เนาะค่ะเอามาต่องวดเลยวันที่ 16
ดึงไว้อีก ความฝัน ครับ ครับ งวดนี้ก็ฝันแล้ว
ค่ะ
ฝันว่า ในว่ากระท่อมน่ะในกระท่อมเป็นบ้านเล็กแค่เอวน่ะเป็นกระท่อมเล็กขึ้นมาแค่เอวเป็นกระท่อมหญ้าคาอยู่ตรงปากถ้ำฝั่งนู้น
ค่ะ จ้ะ
อืม
ก็ว่ามีปูน่ะเขาบอกว่า พูดเลยคนลุกเลยก็บอกว่า เลขมันออกแล้วก็บอกเลขออกแล้วเขาเขียนเขาดึงมันใส่กระดาษมาเขาให้683ก็บอกเลขตัวนี้มันออกเลขตัวหน้านะเขาเขียนมาให้เขาบอกเลข
จ้ะ
อืม
นี้มันออกหน้าเลขออกแล้วทีนี้ก็74745ก็ขึ้นไปเขาบอกว่าไปดูในธงก็บอกไปดูซิเลขในธงนั่นแหละเลขในธงมันถูกบอกแต่ธงนี้มันอยู่บ้านภูคุมแสนให้ไปดูเขาบอกอย่างเงี้ยแต่ในความฝันว่า
ค่ะ
อืม
ตัวเองครับขึ้นไปในกระท่อมแล้วก็เปิด ก็ มีแบบเหมือนครูอะไรครับเขาไอ้ที่บูชากันนะมี
จ้ะ
รูปปั้นนู่นนี่หลายๆอย่างแล้วก็ไปนั่งดูในธงแล้วก็ไปนั่งไหว้แล้วก็เปิดดูธงธงก็พับไว้เป็นพับเป็นพับพับพับเป็นสามเหลี่ยม
ค่ะ
ธงก็พับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เปิดดูตามกลีบมันก็เห็นเลขอยู่หลายเลขอยู่แต่ว่ามันถ้าพูดหมดมันก็เยอะ
เยอะ
จ้ะ
จ้ะ อันนี้
ก็
ธงชาติเหรอคะหรือว่าธงอะไรคะ
มันไม่ใช่ธงชาติธงเหมือนเขามีงานบุญงานอะไรเขาปักนะ
อืม
ธงแบบ
อ๋อ
ธงเหมือนงานศพงานอะไรเขาปักแล้วก็งานบุญงานขึ้น
จ้ะ
ค่ะค่ะ
ที่มันเป็นยาวๆ
บ้านอะไรเงี้ย
อ๋อเป็น
ใช่ไหม
ใช่ยาวๆเป็น
ยาวๆอ๋อ
ค่ะ
ธงยาวๆอย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขามาปักแล้วก็มีธงสีเหลืองสีเขียวสี แดงอะไรเงี้ยนะธงเหมือนธงพระธงอะไรเงี้ยนะ
อืม จ้ะ
แล้วก็พับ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 กันพับใส่บนพานก็พับสามเหลี่ยมใส่บนพานแต่ว่าถ้าตีก็38 83อะไรเงี้ยถ้าตี
ค่ะ จ้ะ
อืม
ก็อันนี้เดี๋ยวตีทีหลังมันเพราะว่ารอให้ฝันมันแม่นกว่านี้ก่อน
ค่ะโค้ง
ค่ะ
ก็ครับ
สุดท้ายเนาะ
นี่ก็
ธงก็ถูกแล้วพี่เนาะ
ครับ
ธงก็ถูกแล้วตัวเลขเข้าอีกแน่นอน
ครับก็ไปดูก็ ในความฝันปูขาวนะเขาบอกว่าเลขนะอยู่ที่ธงปูกำแสนเขาบอกอย่างเงี้ยเขาบอก
ค่ะ
อืม
ให้ไปดูแต่ในความฝันน่ะขึ้นไปดูในกระท่อมในสวนยางนี้
ค่ะ
ขึ้นไปแล้วก็เปิดดูเปิดดูเปิดดูก็เห็นเลขเนี่ยที่ว่าเห็นชัดสุดก็ ที่ว่าเห็นอยู่ในธงนะแต่มันก็มีหลายเลข53
จ้ะ
54อะไรเงี้ยมันก็มี
ค่ะ
แล้วก็มี74อะไรเงี้ยมันก็มีหลายเลขอยู่มีหลายเลขในธงน่ะเราเปิด
จ้ะ
จ้ะ
มันก็มีหลายเลขอยู่มันก็จำไม่ได้ความฝันมันก็เยอะ
จ้ะ
ค่ะ
เปิดก็ธงก็ใส่เป็นปึกปึก
ต้องไปดูที่
บ้านภูคำแสนกำหนักของภูคำแสนดีกว่าก็นี่ว่าจะไปอยู่นี่ว่าจะไปเดี๋ยววันงานเขาว่าจะไปดูธงว่าเลขต้องเขียนไว้ในธงแต่ไม่รู้ว่าเลขตัวไหนจะไปดูถ้าเห็นเลขแล้วก็ตัวเองจะซื้อ
ตำหนักเนาะ ตำหนักของปู่คำแสนมีธง
ตัวนั้นเลยใช่ไหม
ค่ะ
นั่นเลย
พี่
นี่ก็ยังไม่ดึงลอตเตอรี่ก็ดึงแค่เลขที่บ้านเพราะเลขที่บ้านก็ดึงปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้คือให้เป็น
ครับอันนี้ก็ให้เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางก่อนเนาะ
แนวทางก่อนเนาะ
คือเลข
ค่ะ
ปูขาวน่ะเขาเขียนใส่กระดาษมา
ค่ะ
เขาเขียนมาก็บอกว่าเลขนี้มันออกหน้าเขาบอก
ค่ะ
แบบนี้
อืม
ปู่ขาว
ครับ
ปู่ชุดขาวหรือว่ายังไงคะ
ปูไม่รู้ทางนี้เรียกแต่ปูขาวเพราะว่าแกจะเป็นคนแก่ๆและใส่ชุดขาวตลอดผมยาว
อืม อ๋อปูตาปะขาว
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับตรงนี้เลย
อ๋อตรงนี้เลยเนาะ
อืมอืม
ครับก็จะเรียกแต่ปูขาวก็ฝัน
อืม
จ้ะ
นั่งสมาธิอะไรเห็นก็จะคุยกับแกก็แกให้เรียกแต่ปูขาว
จ้ะ
ก็เรียกแต่ปู
อืม
อืม
ขาวตลอด
จ้ะ
ค่ะ
เรียกแต่แกปูขาวปูขาว
อืม
ก็เห็นแกก็อยู่ในถ้ำนี่แหละ
ค่ะ
เห็นแกอยู่ในบริเวณนี้เพราะว่าเห็นแกประจำตั้งแต่แรกเลยมาก็เห็น
ค่ะ
ปูขาว
อืม
ก็เรียกแต่ปูขาวปูขาวมาตลอดก็แกบอกว่าเลขตัวนี้ออกเลขหน้าแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปบางทีแกบอกมาครับเลขมันออกตัวเลขท้ายก็
จ้า
แล้วก็หาซื้อลอตเตอรี่เอา
จ้ะ
ทั้งหน้าทั้งหลังก็เอาไปเลยเนาะ
ครับก็ตัวนี้
683
ครับ683ก็ยังตื่นมาก็ยังเขียนไว้ที่บ้านเขียนเอาไว้
ค่ะโอ้เขียนตัวนี้ใช่ไหมคะ
ก็ครับเขียนตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็ตัวเองก็ดึงก็ตัวนี้ก็ ฝันนี่เนี่ยที่ว่าอยู่ในธงที่ตัวเองไปเห็นนะอยู่ข้างบนธงเลย
ค่ะ
อืม
จ้ะ
แต่ว่าตามที่ว่าธงก็พับถ้าตีเป็นความฝันก็ จะตีเป็น แต่ยังไม่เขียนให้เพราะว่ายังไม่เขียนเพราะว่ามันยังไม่แน่นอน
ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวให้ไปก็มันหลายเลข
ค่ะก็ให้เป็น
จ้ะ
ก็
แนวทางแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับก็ให้ FC ช่วยใบเอาแก้เอา
จ้ะตีเอาเนาะว่าจะเป็นตัวไหน
ตีเอาเพราะว่าธงก็พับธงพับสามเหลี่ยมไว้บนพาน
ค่ะ
อืม
แล้วทำมุมตีก็ตี38 83อะไรเงี้ยก็ตีก็เป็นธงแต่
อ๋อ 3883 ได้เนาะ
ครับแล้วก็ธงถ้าธงผมก็ตีเป็น89 ธงเพราะว่าธงจะอยู่สูงเลย
ค่ะ จ้ะ
ค่ะ
ธงเพราะว่าธง
อืม
ส่วนมากแล้วความฝันของพี่แนง ฝันต่องวดนี้พี่แนงจะฝันแม่นมากเลยนะคะ
ครับ ก็จะฝันก็จะมาบอกงี้ก็จะมาบอกครับ
ต่องวดอะ รอบแรกอะ
เข้าเลยเนาะ
เข้าเลยรอบแรก
เขาจะมาบอกถ้าฝันตอนแรกน่ะ หวยออกปุ๊บเย็นนั้นน่ะจะฝัน
อ๋อ
อืม
แล้วก็จะจำเอาไว้เลยแล้ว
ค่ะ
หลังๆมาเขาก็จะฝันมาลักษณะคล้ายๆกันคล้ายๆกันแล้วก็จะมาจับเอาเลข
ค่ะ จ้ะ
ตัวเดิม
ค่ะ
อืม
ถ้าก็ฝันเปลี่ยนก็จะจับเอาตัวเลขตัวใหม่
ค่ะแต่ที่ผ่านมาก็ฝันย้ำๆเนาะ
ค่ะ
ครับย้ำๆ
ย้ำๆตัวเดิม
ครับ
ซ้ำๆ
ฝันซ้ำๆย้ำๆตัวเดิมก็อันนี้ก็ที่เขาเขียนที่เห็นอันนี้เห็นอยู่ในธงแล้วก็จะไปดูที่บ้านภูมิแสนที่สำนักเขาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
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 ในธงเขาว่าเขาเขียนเลขอะไรบ้าง
จ้ะ
ความฝันของพี่แนงก็เข้าสามตัวโต๊ด
ครับโต๊ด
ตามตัวโต๊ด
สองงวดแล้วเนาะ
ครับ
สองงวดแล้วติดติดกัน
งวดที่แล้วก็
บนล่างเลยเนาะพี่เนาะงวดก่อนนู่นน่ะเนาะ
ครับ ครับงวดก่อนนู้นก็บนล่าง
ค่ะงวดนี้ก็บนล่างอีกเนาะ
วันนี้ก็บนล่าง
ได้สามตัวโต๊ดแล้วก็บนล่างอีกเนาะ
งวดวัน
บนล่าง
ค่ะใช่
จ้ะ
ทำโต๊ดแล้วก็ให้ทุกคนตัด
ถูกหมดเลยเข้าหมดเลย
นี่ก็ตัดเล่นเอา
เข้าเข้าทุกงวดเลย
ก็ตัดเอา83ก็ได้ 86 อะไรเงี้ย
แปดตั้ง ค่ะ
ถ้าไม่ชอบอย่างเงี้ยเขาดึงเราดึงไขว้ก็ได้ ชอบดึงไขว้แล้วก็ดึง
อ๋อ
อ๋อดึง
ไขว้เอา
ไว้
ไขว้จับคู่เอาเนาะ
ครับไขว้เอาครับเพราะเลขมันไม่เยอะว่า
อืม
ให้ FC ไขว้เอา ที่เราชอบเยอะเราชอบ47เงี้ยแล้วก็ตัดเป็น47แล้วชอบ85แล้วก็ตัดมาเป็น85 เงี้ยไขว้เอา
ค่ะ อ๋
ค่ะ
เงี้ย
อ
53อะไรเงี้ยนะ
จ้ะ
ค่ะ
ถ้าเราชอบดึงแล้วเราก็ดึงมา
อืม
แนวเฉียงแนวนอนแนวตั้งเนาะหมดเลย
53 ครับถ้าเป็นทางนี้จะซื้อก็จะซื้ออยู่38
ค่ะ ค่ะ
85แล้วก็84 87อะไรเงี้ยนะจะซื้อ
ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นพี่แนงซื้ออ๋อค่ะ
ครับถ้า ทางนี้จะซื้อจะเน้นๆก็เน้นๆก็3
จ้ะ
38แล้วก็ 85แล้วก็45อะไรเงี้ยเน้นๆเพราะว่า45ก็เป็นเลขอายุด้วย
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
อายุของพี่แนงเนาะ
ครับ
อืม
อืมค่ะ 45
45
45 ปี
ก็จะซื้อตลอด45
ซื้อ
ค่ะ
ก็จะครับก็จะซื้อตลอด
ตลอดเนาะ
ครบอายุเต็ม 45
แล้ว เห็นที่องค์แม่ธรณีก็ไม่ออกเนาะ 45เนาะ
ครับ ครับมีออก45
แต่ไปออก07
07
ก็คงจะมางวด
ค่ะ
ครับ
นี้ 45
ที
แล้วโอม
นะคะ
่
ก็กลมเนาะเราก็ไม่ตีเป็นไอ้กลมเนาะเพราะโอม
ตอนแรกก็เห็นหกเนาะหกคือดินน่ะ
ครับ
จ้ะ
อยู่ๆดินน่ะมันเหมือนเลขหกอ่ะ
เลข 6มันขึ้นมา
จ้ะ
ขึ้นมาชัดๆเลยนะงวดที่ผ่านมานะ
แล้วก็มีรอยเท้า
ค่ะไอ้โค้ง
แล้วก็มีรอย
เนาะเหมือน
สุดท้ายใช่ไหมอ๋อวันนั้นแอดไม่ได้มาเนาะ
เท้า อืม
ไม่ได้มา
ในโค้งสุดท้ายน่ะ
ไม่ได้มา จ้ะไม่ได้มา
แล้วมีเลขหกแล้วก็มีรอยเท้าเนาะพี่เนาะ
รอยเท้า
รอยเท้าเอ็ดมินีก็ตีเป็นศูนย์หรือตีเป็นเจ็ดก็ได้เ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
จืองก็เจ็ดอย่างเงี้ยน่ะภาษาเขมร
จ้ะ
ภาษา
น่ะ
ภาษาเขมรเรา
เขมรนะเราต้องตี
ค่ะ
เนาะตีง่ายๆนะ
เป็นเขมรด้วยเลยตีไทยด้วย
ใช่ตีไทยด้วยเขมรด้วยแต่ว่าก็ตีเป็นรอยเท้าเจืองเจ็ดก็
ครับ ครับ
เจ็ดน่ะ
70 07
ค่ะแล้วรอยเท้า
ศูนย์
เลย
ก็ศูนย์ศูนย์มันศูนย์นะมั้ง
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
ค่ะก็เลยตีเป็น 607
กลม แต่จริงๆน้
ก็เข้า
อืม
ำในโอ่งแม่ธรณีไม่เคยแห้งเพราะว่าขายเลขเสร็จก็ตัวเองเป็นคนตักน้ำเข็นน้ำมาใส่
ค่ะ
เสร็จก็เนี่ยเพิ่งเลขเพิ่งออกแล้วก็มาดูน้ำแห้ง
ค่ะ
อืม
ปกติก็ไม่เคยแห้งก็เหมือน
นั่นแหละแม่ธรณีจะให้ตัวเลขเนาะ
ครับให้ตัวเลขแต่ละว่าเราใบ
ให้แต่เราเอาไม่เป็น
ไม่เป็น
จ้ะ
ดูไม่เป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ดูไม่เป็นตีไม่เป็นเนาะ
<laughs> ตีไม่เป็น
แล้วทั้งไฟไหม้ด้วยวันนั้นเนาะแต่ไม่ได้ถ่าย
ใช่วันนั้นก็ทูบไว้ก็ ถางทูบมันเป็นพลาสติกนะก็ไหม้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ทางการทูบการอะไรก็ไหม้ด้วย
จ้ะ
ก็เหมือนว่าเขาโชว์ว่าเห็นว่าเลขมันอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เหมือนจะบอกเป็นในๆนะ
<laughs> มันเลือกในแต่ว่าเรา
ค่ะ
เรา
ไม่ตีไม่เป็น
ตีไม่
ค่ะ
กันเอง
เป็น
ครับ
เอาไม่เป็น
แล้วเราก็กำลังกินข้าวด้วย
ครับงวด นี้
<laughs>
<laughs> งวดนี้แหละ ว่ามืดแล้วฝนจะตกแล้ว
จ้ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะอ๋อ
มืดแล้ว
<laughs> แอดสองแอดนี่สู้สู้ <laughs> เพื่อ FC เนาะ
ก็นี่แหละฝัน
นะมาดูตัวเลขอีกเนาะ
ก็ฝันไม่เยอะฝันนั่นแหละได้ไปเห็นธงที่ภูขาวก็บอกว่าเลขมันออกแล้วเลขตัวนี้ ก็บอก เลขออกแล้วเลขตัวนี้เลขหน้าทีนี้ก็บอกว่าถ้าอยากเห็นเลขอ่ะไปดูในธงอยู่บ้านภูมิแซนเขาอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตามในความฝันก็ขึ้นไปอยู่ในกระท่อมตรงสวนยางเลยแหละขึ้นไปแล้วก็เป็นกระท่อมสมัยก่อนน่ะกระท่อมเล็ก อยู่แค่เอวน่ะแล้วก็ปูไม้ไผ่ปูไม้กระดานเล็กๆน่ะแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เหมือนเขามี
ค่ะ จ้ะ
หิ้งเขาโต๊ะบูชาเขาน่ะมีพระมีอะไรคือบูชามี
อืม
ค่ะ
จ้ะ
พ่อแกมีอะไรมีเศียรอะไรเงี้ย
จ้ะเป็นโต๊ะหมู่บูชาเขาเนาะ
แล้วก็ไปนั่ง ครับแล้วก็ไปนั่งไหว้ไหว้ไหว้เสร็จก็ไปเปิดดูในธง
อืม
ธงก็พับอยู่บนพานใหญ่แล้วก็พับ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 
ค่ะ
พับหลายๆชั้นน่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็ตัวเองก็ชอบถ้าชอบก็ชอบ89 789อะไรเงี้ยเพราะว่าธงทางนี้จะตีเป็นเลขสูง
อืม ค่ะ
ธง ถ้าตีเป็นเลขก็ตีเป็น89แล้วก็ถ้าพับสามเหลี่ยมก็ตีเป็น3ก็พานก็8อยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าตัวเองถ้าตีก็ตีเป็น83 89
จ้ะ
ค่ะ
ต้องตามโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งเนาะ
อะไรเงี้ย ครับครับ
ค่ะ
ค่ะแค่นี้เนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้เป็นแนวทางไปก่อนนะคะ
ครับ
สามตัวสองหางนะคะ
ครับ
683กับ745นะคะ
ครับ
กับความฝันของพี่แนงนะคะซึ่งเป็นฝันที่แม่นมากๆนะคะขอบคุณพี่แนงมากๆนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ให้ตัวเลขเข้าอีก
ครับ
ะ
เนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม